เงินอันนี้รายจ่ายเยอะนะครับมกราคมพามีนาเมษาระวังถูกหลอกระวังถูกโกงนะครับนอกนั้นค่อนข้างดีครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นดวงการซื้อรถใหม่บ้านใหม่นะครับทรัพย์สมบัติเลยแล้วก็เป็นดวงการแต่ง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษครับนั่นก็คือดวง สิบสอง ราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดวงของท่านทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพและภาพรวมดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นแบบไหนอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่ก่อนอื่นเลยฮะฝากกดไลค์กดแชร์ไปยังช่องทางหน้า Facebook Fanpage ครับแล้วก็ติดตามอาจารย์โจทาง TikTok ได้นะครับ S I A J A R N J O E ครับ S I A J A R N J O E ครับทั้งทาง TikTok แล้วก็ทาง ไลน์ Official นะครับเอานะฮะไปดูกันสิว่าดวงของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรไปรับชมกันเลย เอาละฮะเริ่มต้นนะครับด้วยคนราศีเมษครับทั้งเรื่องการงานการเงินจะเป็นยังไงครับเริ่มต้นที่เรื่องงานก่อนนะฮะงานได้ไพ่ดีทุกด้านเลยครับนั่นหมายความว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับการงานจะได้รับการสนับสนุนลูกค้าดีมีความสุขเกิดความเจริญรุ่งเรืองหุ้นส่วนคู่ค้าดีงานของชาวราศีเมษไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะได้รับการสนับสนุนมีข่าวดีสำเร็จสุขสมหวังนะครับภาพรวมดวงการงานดีวันดีคืนนะครับปีที่แล้วอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยแต่พอเข้าสู่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปครับดาวมฤตยูยกย้ายกลับไปยังพฤษภเนี่ยเมษก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกนะครับเพราะฉะนั้นครับชาวราศีเมษงานดีมีโปรเจกต์ใหญ่แน่นอนครับเรื่องของการเงินครับท่านผู้ชมครับได้ไพ่ดีหมดเลยครับนั่นหมายความว่าชาวราศีเมษในช่วงสี่เดือนแรกสำเร็จสี่เดือนถัดมา happy และสี่เดือนสุดท้ายจะได้ความสำเร็จแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับก็ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีการเงินที่ดีขึ้นครับเรื่องความรักท่านผู้ชมความรักช่วงกลางปีชาวราศีเมษระวังความทุกข์ความเครียดคนโสดต้นปีดีปลายปีมีเกณฑ์สมหวังต้นปีก็มีเกณฑ์สมหวังส่วนคนมีคู่ครับช่วงกลางปีให้ระมัดระวังเรื่องความรักจะมีปัญหาครับสุขภาพครับระวังไมเกรนความเครียดระบบภูมิแพ้นะครับมีไพ่พระเสาร์ครับขึ้นมาแบบนี้เนี่ยบ่งบอกว่าชาวราศีเมษมีเกณฑ์แห่งความเครียดนะครับเรื่องโชคลาภนะครับมาจากทะเบียนรถนะฮะและช่วงกลางปีมีเกณฑ์สำเร็จครับตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาครับเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชคนะครับเลขนำโชคของชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับได้แก่หมายเลข หนึ่ เจ็ด แปด เก้า ห้า ครับ หนึ่ง เจ็ด แปด แล้วก็เก้า รวมถึงหมายเลขห้าครับการเสริมดวงครับสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับทำบุญถวายหลอดไฟ ทำบุญบริจาคโลหิตและทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษดวงดีโชคดีเกิดความสำเร็จความสุขสมหวังนะครับเอาละครับมาถึงชาวราศีพฤษภนะครับอันที่จริงครับเราควรรู้ลัคนาอย่างละเอียดครับเช่นเราต้องใช้วันเดือนปีเกิดที่สำคัญต้องรู้เวลาเกิดครับเราถึงจะหาลัคนาที่แท้จริงครับเวลาไปดูดวงไปอ่านที่ลัคนานะครับพฤษภครับเรื่องงานเป็นยังไงบ้างเปิดไพ่สามใบครับต้นปีดีครับมกราคมพามีนาดีมากได้รับทรัพย์นะครับกลางปีไม่ค่อยดีครับตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสี่เดือนนี้เกิดความเครียดความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานครับและช่วงปลายปีจะเกิดเรื่องราวใหม่ๆทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีการงานการเงินที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับช่วงกลางปีเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชาวราศีพฤษภครับการเงินครับช่วงต้นปีระวังถูกหลอกถูกโกงระวังรายจ่ายที่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับห้ามให้คนยืมเงินเด็ดขาดครับชาวราศีพฤษภลงทุนอะไรก็ต้องดูที่ไปที่มาให้ดีครับพอเข้ากลางปีเป็นต้นไปดวงการเงินจะเกิดความคล่องตัวมากขึ้นนะครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับความรักต้นปีระวังมีปัญหาความรักของชาวพฤษภในช่วงของอ่าเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษานะครับแล้วก็ช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงเดือนที่ต้องระมัดระวังครับดังนั้นชาวราศีพฤษภนะฮะลัคนาราศีพฤษภให้ระมัดระวังเรื่องของความรักเอาไว้ด้วยครับเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงดีแล้วก็ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ด้วยนะครับถึงแม้งานจะติดขัดแต่เป็นดวงได้ทรัพย์ได้โชคนะครับเรียกได้ว่าสร้างหนี้และจะเกิดแรงบันดาลใจนะ <laughs> เรื่องของโชคลาภท่านผู้ชมครับโชคลาภถ้าจะเด่นก็เด่นช่วงกลางปีครับตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาครับและเลขนำโชคเนี่ยมักจะมาจากเบอร์โทรศัพท์มือถือครับเลขนำโชคได้แก่หมายเลขสี่หมายเลขสามหมายเลขเจ็ดหมายเลขหกนะครับสี่ สาม เจ็ด หกรวมถึงหมายเลขเก้าด้วยนะครับและนี่คือชาวราศีพฤษภครับเน้นทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญโรงพยาบาลถวายน้ำดื่มก็จะเป็นอานิสงส์ในการเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภดวงดีโชคดีแฮปปี้สำเร็จสุขสมหวังครับภาพรวมดวงในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระวังเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เรื่องงานมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นแล้วก็เอาตัวรอดผ่านได้อย่างแน่นอนครับทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอครับสำหรับชาวราศี พฤษภครับคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์โจสิครับเอานะมาถึงชาวลัคนาราศีเมถุนครับเรื่องแรกคือเรื่องการงานครับการงานดี happy สำเร็จสุขสมหวังเข้ากลางปีเป็นต้นไปครับตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนนะครับจนถึงเดือนธันวางานของชาวราศีเมถุนจะสำเร็จสุขสมหวังครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรหรือขยายกิจการงานใดก็ตามชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะสำเร็จนะครับรวมถึงครับชาวราศีเมถุนเป็นดวงของการซื้อบ้านใหม่ใครที่จะกู้ยืมซื้อบ้านนะครับก็มีข่าวดีรวมถึงการเงินการเงินของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นค่อนข้างที่จะดีสำเร็จครับไล่เรียงกันมาเลยครับเข้าตั้งแต่มีนาเมษายนต้นไปเนี่ยการเงินสะพัดถือว่าเป็นปีดีปีทองสำหรับท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีเมถุนครับเรื่องของความรักนะคะกลางปีความรักของชาวเมถุนไม่ค่อยดีครับไล่กันไปเลยครับตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเป็นสี่เดือนที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นต้องระมัดระวังครับและใครที่คิดจะแต่งงานปลายปีก็มีเกณฑ์ครับรวมถึงคนโสดครับที่อยากจะสละโสดปีนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะจ๊ะส่วนเรื่องของสุขภาพครับช่วงต้นปีครับมกราคมกุมภามีนาเมษาสุขภาพของชาวเมถุนนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีครับกระดูกกล้ามเนื้อปวดหัวเป็นไข้สี่ต้นสี่เดือนต้นปีเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังครับและเรื่องของโชคลาภครับโชคลาภจะเด่นช่วงประมาณต้นปีครับมกราคมกุมภามีนาเมษาครับปลายปีกลางปีต้นไปเนี่ยเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนไม่ค่อยโดดเด่นนะครับเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมถุนครับทำบุญบ้านอ่าใส่บาตรในวันเกิดปล่อยปลาสิบตัวจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนดวงชะตาดีวันดีคืนนะครับเลขนำโชคได้แก่หมายเลขสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดครับรวมถึงหมายเลขเจ็ดด้วยครับขอให้ชาวราศีเมถุนดวงดีโชคดีสำเร็จปังปังปังนะครับคิดอะไรไม่ออกปรึกษาอาจารย์โจคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์โจได้เลยนะครับก็ขอให้ดวงสำเร็จนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนครับเดินทางมาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎครับกรกฎในเรื่องของการงานครับมีทั้งอุปสรรคในช่วงต้นปีไล่กันไปเลยครับมกราเหนื่อยเครียดกุมภาระวังอารมณ์มีนาระวังความใจร้อนนะครับรวมถึงเมษาระวังจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับแต่เข้าสู่กลางปีเป็นต้นไปครับความสำเร็จจะสำเร็จนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎครับช่วงต้นปีต้องต่อสู้ต้องเรียนรู้ต้องมุ่งมั่นตั้งใจ ชีวิตจะประสบผลในความสำเร็จไปได้ครับเรื่องของการเงินท่านผู้ชมก็มีเรื่องเครียดช่วงกลางปีนะครับเงินช็อตใช้เงินไม่พอรายจ่ายเยอะตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับนอกนั้นอยู่ในทิศทางที่ไปได้ดีที่สวยครับสำหรับการเงินชาวกรกฎครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับความรักกลางปีความรักไม่ค่อยดีครับระวังถูกหลอกถูกโกงระวังรักสามเศร้าแล้วก็มีเกณฑ์เลิกลากันเพราะฉะนั้นช่วงกลางปีเป็นต้นไปครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยชาวกรกฎต้องประคับประคองเรื่องของความรักนะครับแล้วก็คนโสดครับมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค้ำจุนช่วยเหลือนะครับความรักของชาวกรกฎนั้นในช่วงของปลายปีถือว่าดีงามนะครับมาต่อนะฮะในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเนี่ยช่วงต้นปีเนี่ยป่วยฮะมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันครับมกราคมกุมภามีนาเมษาสี่เดือนนี้ต้องระวังครับรวมถึงเดือนสิงหาตุกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาด้วยนะครับเป็นดวงที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไมเกรนความเครียดปวดหลังผ่าตัดซึมเศร้านะครับอาจจะเกิดอาจจะเกิดเรื่องเครียดได้และโชคลาภครับจะมาจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวกรกฎจะมีโชคลาภมีเรื่องราวที่ดีน่าสมหวังนะครับเพราะฉะนั้นครับชาวกรกฎครับเสี่ยงโชคได้ไหมได้ครับเลขนำโชคคือหมายเลขหนึ่ง สอง แปด เจ็ด ห้าครับการเสริมดวงครับทำบุญด้วยการปล่อยปลาสิบตัวไถ่ชีวิตโคกระบือถวายโลงศพนะครับก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนากรกฎดวงดีเฮงเฮงเฮงปังปังปังนะครับมาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเรื่องแรกคือเรื่องของการงานครับการงานสิงห์เนี่ยงานในปีที่หนึ่งเนี้ยนะฮะไพ่ค่อนข้างดีครับทั้งยานางการเดินทางการเปลี่ยนแปลงปุตตะโปรเจกต์ใหม่สุภะคือความสำเร็จต้องบอกว่าสิงห์มีเกณฑ์สำเร็จสุขสมหวังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เย้ นะฮะเปลี่ยนงานได้งานเป็นดวงการเดินทางไกลนะฮะแม้กระทั่งเดินทางไปต่างประเทศครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์การซื้อรถใหม่บ้านใหม่นะครับถือว่าแฮปปี้มีความสุขครับเรื่องการเงินครับได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับใครที่ทำโปรเจกต์ธุรกิจนะครับจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นงานเงินของชาวราศีสิงห์ถือว่าดีงามครับเรื่องความรักท่านผู้ชมครับความรักในช่วงต้นปีนะครับได้ไพ่โจโรระวังถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับจะทะเลาะวิวาทกันนะครับวันนั้นคนมีคู่สี่เดือนแรกต้องระวังครับมกราคมกุมภามีนาเมษาครับแต่หลังจากนั้นไปอุปสรรคค่อนข้างคลายตัวครับรวมถึงครับคนที่จะมีคู่ด้วยนะคนที่จะมีคู่เนี่ยในช่วงของพฤษภาคมต้นไปเนี่ยความรักจะดีงามเพราะนั้นใครที่มองหาเรื่องความรักพฤษภาคมต้นไปนะจะดีงามมากๆครับเรื่องของสุขภาพนะท่านผู้ชมครับสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บปวดเป็นไข้ไม่สบายครับแล้วก็เป็นดวงของการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับชาวลัคนาราศี สิงห์นะครับกระดูกกล้ามเนื้อปวดหัวเป็นไข้ไม่สบายนะฮะต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับถึงแม้ว่าดวงจะได้ออกรถใหม่แต่ก็รถใหม่เนี่ยนะฮะอาจจะขับเร็วปื๊ดป๊าดนะฮะต้องระวังนะจ๊ะเรื่องของโชคลาภจะมาจากบ้านเลขที่แล้วก็เบอร์มือถือนะครับเลขนำโชคคือหมายเลขหกเจ็ดแปดเก้าสี่ครับหกเจ็ดแปดเก้าสี่แล้วก็หมายเลขศูนย์การเสริมดวงกับชาวราศีสิงห์ครับทำบุญโรงพยาบาลถวายหลอดไฟนะครับแล้วก็ทำบุญด้วยกันปล่อยปลานะครับสามเดือนครั้งก็ได้ครับก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงดีชีวิตดีมีความสุขนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงเฮงปังๆนะครับใครคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์โจได้เลยครับโชคดีร่ำรวยสมหวังครับเอาละฮะมาถึงชาวลัคนาราศีกันลัคนาราศีกันดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นแบบไหนอย่างไรครับนี่ครับงานมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโอ้โหได้ทรัพย์นะงานดีเอ้าสรุปเลยแล้วกันนะฮะชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานดีเงินดีดาวพฤหัสยังคงเล็งรักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนใครที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงถือว่าดีงามมีคนดูแลช่วยเหลือมีสปอนเซอร์เข้านะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกันในเรื่องงานจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะค้าขายก็ค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยทีเดียวเรื่องของการเงินอันนี้รายจ่ายเยอะนะครับมกราคมกุมภามีนาเมษาระวังถูกหลอกระวังถูกโกงนะครับนอกนั้นค่อนข้างดีครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นดวงการซื้อรถใหม่บ้านใหม่นะครับทรัพย์สมบัติเลยแล้วก็เป็นดวงการแต่งงานด้วยนะครับใครอิสระโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้ความรักใหม่ๆนะครับโดยรวมแล้วชาวลัคนาราศีกันงานก็ดีเงินก็มาแรงความรักก็ดีดีคนโสดก็จะสละโสดคนมีคู่ก็มีความสุขนะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยอันเนี้ยช่วงต้นปีเนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับเหนื่อยเครียดนะฮะอาจจะงานเยอะไปก็ได้นะแล้วก็ช่วงปลายปีก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องของโชคลาภท่านผู้ชมครับแหม งานก็ดีเงินก็ดีดันมีโชคลาภอีกนะฮะราศีนี้เนี่ยอิจฉาจริงๆครับเพราะฉะนั้นครับชาวลัคนาราศีกันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับชีวิตดีๆครับก็มีความสุขความสำเร็จการเงินดีรับทรัพย์นะครับนะอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนะฮะเพราะนั้นดูแลเรื่องสุขภาพนะครับหนึ่งเลยทำบุญโรงพยาบาลถวายยารักษาโรคบริจาคโลหิตก็จะเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีกันนั้นดวงดีมีความสุขความสำเร็จความสมหวังนะครับเลขนำโชคได้แก่หมายเลขห้าหมายเลขสี่หมายเลขสามหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งครับรวมถึงหมายเลขศูนย์ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของชาวลัคนาราศีกันในปี สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงชาวลัคนาราศีตุลนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าช่วงต้นปีเนี่ยตุลเนี่ยมฤตยูเล็งลักนะครับนะแล้วก็มีราหูซ้อนทับด้วยโอ้โหเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลต้นปีแบบนี้ให้เรามาระวังเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนงานนะอุปสรรคปัญหาสุขภาพนะครับมาดูซิว่างานเป็นยังไงบ้างงานต้นปีเอาตัวรอดได้นะครับแต่ว่าช่วงกลางปีเหนื่อยเครียดแล้วก็ต้องระมัดระวังความพลิกผันเนี่ยไพ่ใบนี้บอกมาครับว่าในช่วงของพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องระมัดระวังนะฮะอุปสรรคเปลี่ยนแปลงนะครับมันชาวราศีตุลอาจจะต้องมีการรีโนเวทเรื่องร้านนะฮะสำหรับคนที่ทำกิจการมีการของการจัดบ้านใหม่อะไรใหม่เพื่อให้เกิดเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเรื่องการเงินนะครับกลางปีค่อนข้างดีครับถึงแม้ว่างานอุปสรรคจะเกิดขึ้นแต่เงินมันสวนกระแสแต่ว่าช่วงปลายปีต้นปีดวงการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนั้นต้องระวังครับโดยเฉพาะครับช่วงปลายปีระวังถูกโกงถูกหลอกนะครับระวังความผิดพลาดต่างๆนะชาวราศีตุลต้องตรงไปตรงมาด้วยนะจ๊ะความรักช่วงกลางปีระวังรักสามเศร้านะครับแล้วก็ระมัดระวังมีปัญหานะครับต้นปีเนี่ยชาวคนโสดได้มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับเรื่องของสุขภาพท่านผู้ชมครับสุขภาพช่วงกลางปีไม่ค่อยดีครับเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับเพราะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหมอนรองกระดูกนะครับแล้วก็ไพ่บอกว่าชาวราศีตุลต้องไปถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยนะครับอ่ะมาถึงโชคลาภบ้างนะฮะโชคลาภเนี่ยมาจากบ้านเลขที่นะครับแล้วก็มาจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเลขนำโชคคือเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่คือเลขนำโชคของชาวราศีตุลนะฮะเสริมดวงกับชาวราศีตุลทำบุญโรงพยาบาลนะครับถวายน้ำดื่มถวายยารักษาโรคถวายอัฐบริขารก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวราศีตุลดวงโชคดีสุขสมหวังเฮงเฮงเฮงครับเอาเลยครับมาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกครับเรื่องแรกครับเรื่องการงานนะฮะโอ้ สำเร็จดีมีความสุขนะครับงานดีเงินดีการติดต่อพูดคุยมีโอกาสใหม่ๆครับถึงแม้ว่ามฤตยูจะเล็งดวงนะครับแต่ก็ใช่ว่าดวงจะไม่ดีครับเพราะฉะนั้นต้องดูดาวตั้งรับนะครับว่ามฤตยูนั้นดีไหมเพราะฉะนั้นช่วงที่จะถึงนี้นะชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์พลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงซื้อบ้านใหม่รถใหม่งานดีประสบความสำเร็จเกิดการคล่องตัวเกิดขึ้นนะครับพิจิกถือว่างานดีนะฮะเงินช่วงปลายปีต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ระวังเสียทรัพย์นะฮะแต่ช่วงต้นปีครับมกราไล่เลียงยาวจนถึงช่วงประมาณสักกันยายนเนี่ยนะครับสิงหาในประมาณนี้ฮะเงินดีครับแต่ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาครับต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะครับนะระวังเสียทรัพย์นะระวังถูกหลอกนะเรื่องความรักอันนี้ดีงามครับปีนี้ความรักของชาวพฤศจิกดีครับอาจจะมีเรื่องอารมณ์หงุดหงิดบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ดีครับแล้วก็ใครที่คาดหวังว่าจะแต่งงานก็มีเกณฑ์ครับแล้วก็อยู่ด้วยกัน ซื้อบ้านในการร่วมลงหอลงโรงกันนะฮะคนโสดก็เป็นดวงสละโสดครับเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงดีไม่น่ากังวลครับใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายตั้งแต่ปีที่แล้วครับในปีนี้ครับแข็งแรงดีครับปีหกหกถือว่าเป็นปีดีของชาวพฤศจิกครับเรื่องต่อมาครับเรื่องของโชคลาภครับก็มีเกณฑ์ครับตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับไล่เลียงยาวจนถึงเดือนธันวาครับต้นปีขอพรก็จะเกิดความโชคดีนะครับว้าวนะเลขนำโชคคือหมายเลขสองหกเก้าแปดครับสองหกเก้าแปดแล้วก็หมายเลขเจ็ดด้วยนะครับการเสริมดวงกับชาวลัคนาราศีพฤศจิกครับทำบุญถวายเทียนจำนำพรรษาหลอดไฟถวายน้ำดื่มทำบุญโรงพยาบาลก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพฤศจิกดวงดีโชคดีครับโดยรวมแล้วชาวราศีพฤศจิกครับไม่น่ากังวลอะไรเลยฮะถือว่าดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีโอกาสพลิกฟื้นคืนชีพนะฮะอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเฮงๆปังๆครับคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์โจครับเอาละฮะมาถึงชาวลัคนาธนูครับเรื่องแรกคือเรื่องการงานครับช่วงต้นปีมกราคมกุมภามีนาเมษาอึดอัดเครียดกังวลบอกใครไม่ได้ช่วงนี้งานไม่ค่อยดีครับช่วงต่อจากนี้จะถือว่าดีฮะตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวางานดีงานดีมีความสุขมีความสุขนะฮะเพราะฉะนั้นชาวธนูถือว่าดีฮะเรื่องการเงินระวังถูกหลอกถูกโกงตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาระวังต้องวางแผนอย่าค้ำประกันเซ็นสัญญาให้ใครเลยนะฮะอ่ะระวังเรื่องเงินหน่อยระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับสำหรับชาวลัคนาธนูความรักดีงามมีเกณฑ์ของการแต่งงานช่วงกลางปีช่วงต้นปีให้ระมัดระวังปากเสียงสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของชาวธนูนะฮะต้องระมัดระวังตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะวันนั้นดูแลด้วยนะฮะเรื่องอารมณ์นะครับอ่ะมากันต่อในเรื่องของสุขภาพสุขภาพช่วงปลายปีไมเกรนปวดหัวเป็นหลังเป็นไข้ไม่สบายครับแต่ช่วงต้นปีเนี่ยสุขภาพดีครับและเรื่องโชคลาภของชาวธนูธนูโดดเด่นช่วงตั้งแต่ต้นปีครับมกราคมกุมภาเมษาครับมีนาเมษาเนี่ยดวงโชคลาภดีแต่ช่วงประมาณปลายปีครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นควรต้องเบาๆเรื่องการเสี่ยงโชคครับการเสริมดวงกับคนราศีธนูลัคนาธนูครับทำบุญโรงพยาบาลทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับแล้วก็ขอพรองค์พระศรีวลีด้วยนะครับก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาธนูครับเลขนำโชคของธนูครับคือหนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หกนะครับหนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หกนะครับธนูก็อยู่ในทิศทางที่ไม่น่ากังวลครับมีปัญหาบ้างอุปสรรคบ้างนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเลิฟๆคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์โจได้เลยนะจ๊ะเอาละฮะมาถึงชาวลัคนามังกรนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวมังกรในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นี้นะครับการงานช่วงต้นปีเครียดอึดอัดครับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเครียดเลยมีปัญหามีอุปสรรคเพราะนั้นอุปสรรคต้องต่อสู้ครับแต่พอเข้าช่วงมาประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาดีขึ้นครับและปลายปีอาจจะต้องเจอเรื่องเหนื่อยใจอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับชาวลัคนามังกรเพราะนั้นต้นปีปลายปีตรงกลางดีนะครับก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับต้องวางแผนด้วยและการเงินการเงินไม่น่ากังวลนะครับชาวมังกรเนี่ยรายจ่ายเยอะจริงแต่ว่ารายรับก็ดีด้วยถึงแม้ว่างานจะเครียดแต่ได้เงินนะจ๊ะนะทำไปเถอะครับมีเงินใช้จ่ายนะครับแต่ก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยเพราะว่าดวงสุขภาพเนี่ยน่ากังวลเหมือนกันนะแต่ว่าภาพรวมดวงของชาวมังกรสุขภาพดีครับนะแล้วก็คนมังกรที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ของการมีลูกด้วยนะครับอ่ะความรักเป็นยังไงบ้างความรักอ่ามีดวงมีลูกด้วยคนแต่งงานแล้วนะครับมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่มีเกณฑ์ฮันนีมูนนะครับคนโสดจะมีข่าวดีครับและเรื่องโชคลาภ โชคลาภตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปครับดวงโชคลาภโดดเด่นเป็นสง่าราศีนะครับเลขนำโชคนะครับได้แก่หมายเลขห้าหมายเลขหนึ่งหมายเลขเจ็ดหมายเลขสามหมายเลขสองนะครับชาวมังกรเนี่ยให้เสริมดวงครับหนึ่งทำบุญบ้านเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรานะครับแล้วก็ช่วยน้องหมาน้องแมวก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวมังกรโดยรวมแล้วมังกรเนี่ยมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหาแต่ด้วยความเก่งนะครับคนมังกรเป็นนักต่อสู้อยู่แล้วอาจารย์โจเชื่อว่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆนะฮะจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยยังไงมังกรก็ต้องดูแลนะครับเนื่องจาก ในปีนี้เนี่ยเสายังทับลักมังกรอยู่แต่ว่าเสาเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยนะฮะก็จะโยกย้ายแล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะจ๊ะ เอานะฮะมาถึงชาวลัคนาราศีกุมครับกุมงานดีสำเร็จสุขสมหวังผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาโปรเจกต์ใหม่งานใหม่มาแล้วนะครับธุรกิจเจ้าของกิจการดีงามการลงทุนไปที่สวยหุ้นเฮิ่นดีนะครับแล้วก็ใครที่ว่างงานอยู่ปีนี้แหละเลิกว่างงานได้แล้วนะครับเลิกป่วยกายป่วยใจนะฮะเรื่องเงินมีปัญหาครับรายจ่ายเยอะครับถึงแม้ว่าดาวนะฮะอยู่ในตำแหน่งกดุมภะนะฮะอยู่ในตำแหน่งการเงินก็จริงแต่ก็ต้องไปดูพื้นดวงด้วยว่ามันเป็นยังไงครับแต่ว่ารายรับเนี่ยมันพอสมควรแต่รายจ่ายเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมจะต้องวางแผนเรื่องการเงินด้วยนะครับเรื่องความรักนะฮะยังอยู่ในทิศทางที่ดีครับแล้วคนโสดจะได้เจอคนแดนไกลเป็นดวงการสละโสดนะครับคนมีคู่มีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเรื่องของสุขภาพครับท่านผู้ชมสุขภาพไม่ค่อยดีเลยกับชาวลัคนาราศีกุมเพราะนั้นชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมกราคมกุมภามีนาครับเมษารวมถึงช่วงปลายปีครับตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกายนต้นไปเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องของโชคลาภท่านผู้ชมโชคลาภโดดเด่นนะครับแล้วก็ดวงชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์มีโชครับทรัพย์เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับหลักๆเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยให้ระมัดระวังการถูกโกงถูกหลอกการเงินลงทุนกองทุนดีก็จริงแต่ก็ต้องดูให้ดีแล้วก็คนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจสีเทางานชงงานแชร์นะครับทำสีเทา หวยอะไรเงี้ยอาจารย์โจเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็อย่าให้ใครยืมเงินอย่าค้ำประกันให้ใครนะครับระวังเพื่อนหรือคนใกล้ตัวมายืมเงินด้วยเป็นห่วงเรื่องนี้มากๆเลยนะครับเลขนำโชคครับสำหรับชาวราศีกุมได้แก่หมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าหมายเลขสี่หมายเลขสองครับทำบุญครับหนึ่งเลยทำบุญสร้างพระประธานเป็นเจ้าภาพกฐินเป็นเจ้าภาพผ้าป่าก็ได้นะครับแล้วก็ถวายยารักษาโรคให้แก่พระภิกษุสงฆ์รวมทำรวมถึงทำบุญโรงพยาบาลก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้ชาวราศีกุมดวงดีครับผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเอาละฮะมาถึงลัคนาราศีมีนครับมีนดาวพฤหัสยังคงอยู่ในลัคนาราศีมีนครับย้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการย้ายเร็วๆนี้ฮะแล้วก็เวลาเนี่ยมันผ่านไปแป๊บเดียวนะครับอ่ะถึงย้ายไปก็ย้ายไปในอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะมาดูกันก่อนครับเรื่องงานสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จนะครับในช่วงต้นปีนะครับกลางปีอาจจะมีปัญหาบ้างและปลายปีราศีมีนงานจะสำเร็จสุขสมหวังครับโปรเจกต์ใหม่แผนใหม่กำลังมาครับคิดสิ่งใดก็จะสำเร็จนะจ๊ะมีนต่อไปคือเรื่องการเงินการเงินช่วงกลางปีถือว่าดีมากแต่ว่าช่วงต้นปีปลายปีให้วางแผนเรื่องรายจ่ายด้วยช่วงปลายปีเนี่ยรายจ่ายเยอะมากๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีมกราคมกุมภามีนาเมษาสี่เดือนนี้ต้องระวังนะครับเรื่องเรื่องเรื่องรายจ่ายนะครับแล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับรายจ่ายเครียดครับแล้วก็ระวังคนใกล้ตัวหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยมาเบียดเบียนด้วยนะครับเรื่องความรักนะฮะดีงามครับแต่ว่าช่วงกลางปีเนี่ยให้ระมัดระวังมีปากมีเสียงแล้วก็ระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้าคนโสดมีเกณฑ์สละโสดตั้งแต่ต้นปีเลยมกราคมกุมภามีนาเมษาแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยความรักก็มีความสุขดีนะครับเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพช่วงกลางปีน่ากังวลมากครับช่องท้องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะครับแล้วก็โรคประจำตัวนะครับนอกนั้นก็ไม่น่ากังวลอะไรปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเรื่องโชคลาภมีโชคจากทะเบียนรถแล้วก็บ้านเลขที่นะครับเลขนำโชคคือหมายเลขหนึ่งเก้าแปดเจ็ดสองนะครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดสองนะครับสำหรับชาวราศีมีนในการเสริมดวงนะครับหนึ่งเลยทำบุญโรงพยาบาลทำบุญบ้านเด็กกำพร้าปล่อยปลาสิบตัวก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีมีนครับคนราศีมีนดวงแข็งดวงแกร่งอยู่แล้วนะครับอุปสรรคต่างๆก็ดีขึ้นนะครับและชีวิตก็มีความสุขความเจริญมากขึ้นนะครับในปีนี้ก็อยู่ในทิศทางที่ดีฮะก็ขอให้ชาวราศีนี้โชคดีดวงดีสำเร็จสุขสมหวังนะครับเอาละฮะนี่คือดวงสิบสองราศีจากอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแลใช่เลยครับเป็นการวิเคราะห์ไพ่บ้างโหราศาสตร์บ้างผสมผสานกันไปครับดูดวงเพื่อให้รู้เท่าทันดวงครับรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ครับการรู้ดวงล่วงหน้าทำให้เรามีสติวางแผนได้อย่างดีครับคนเราวางแผนก่อนดวงดีก่อนไม่มีใครวางแผนเพื่อล้มเหลวมีแต่วางแผนและชีวิตดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้รู้เท่าทันดวงรู้ล่วงหน้าทำให้เรามีสติได้อย่างดีครับสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็กล่าวอวยพรให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับอาจารย์โจและโค้ชดูแล้วใช่เลยครับอวยพรอวยชัยให้ทุกท่านร่ำรวยรวยแล้วอีกรวยแล้วเดียวครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ